วันนี้ผมจะพาทุกคนไปล่าสมบัติในเกาะแก้วมรณะนี้มึงทำอะไรของมึงไอ้โฟ เฮ้ย
ฮะ
โฟดู
หุ้ย
นี่มันน่ากลัวจังเลยอะ
เฮ้ยมียันอะไรอ่ะ
อ่านว่าอะไรวะเฮ้ยทุกคนใครอ่านออกคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะเฮ้ยโฟเจออะไรวะ เฮ้ยได้ไหมขายได้วะหลอดไฟอะเนี่ยทุกคนผมตรวจดูก็ไม่เจอเลยเนี่ยไม่มีอะไรดังเลยไอ้โฟเครื่องเสียปะเนี่ยเฮ้ยโฟ
หุ้ยหุ้ย
ไอ้โฟตรงนี้ตรงนี้ดังแรงเลยดังแรง
อะไรอ่ะ หุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหโอ้โหเฮ้ยไอ้โฟเรารวยแล้วเว้ย
เอา หุ้ยหุ้ย
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปล่าสมบัติในเกาะแก้วมรณะนี้คือใครที่ได้ดูคลิปของโฟอาเซียนอ่ะผมเห็นคลิปจากโฟอาเซียนที่มาล่าสมบัติในนี้
ใช่กับพี่แมน
ที่มีเครื่องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อนลืมลืมนี่ครับผมได้เตรียมเครื่องล่าสมบัติที่โฟอาเซียนไปใช้ในคลิปนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
คือตอนนั้นโฟอาเซียนได้สมบัติอะไรบ้างลองเล่ามาดิ
ผมได้จะเป็นน่าจะเหมือนหัวค้อนอะไรสักอย่าง
หัวค้อนโบราณ
ใช่น่าน่าจะใช่
แต่ได้ชิ้นเดียวใช่ไหม
แล้วก็มีกระเป๋าเก่า
แต่ผมว่าโฟอาเซียนยังหาไม่หมด
ๆน่าจะใช่เพราะว่ารีบไง
คือเกาะแก้วนี้ใครที่ได้ดูคลิปนะครับผมก็เคยพาเลขาเนี่ยมามัดทิ้งไว้ที่นี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนคิดว่าผมจะได้ไหมถ้าได้แล้วไปขายนะเลขาใช่ไหมโฟ
ใช่ไปไปงัดทิว
นี่ผมก็มีนัททิวมาด้วยนะทุกคนนะ
อ่า
กับน้องไม้
แล้วก็
นัททิวกับน้องไม้นะครับใส่เสื้อ PRATHAN มาคู่กันเลยโอ้โหโคตรเอาใจไม้วันนี้คิดว่าเราจะได้ไหม
ไปไง
ได้แน่นอน
นัททิวอะ
ไม่ได้
เฮ้ยนัททิวไม่พูดอย่างนี้วะต้องได้ดิแต่บอกเลยว่าน่ากลัวนะ
เฮ้ย ใช่น่ากลัว
ในเกาะเนี้ย
ไม่ไปนะ
เฮ้ยเลขาต้องไปด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับทุกคนแล้วไปดูกันว่าข้างในเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ และตอนนี้เราได้เดินเข้ามาข้างในแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานของเครื่องนี้ก่อนนะครับนี่เราเปิดปุ๊บอ่านี่นะครับผมคือบอกไว้เลยว่าเจ้าเครื่องนี้มันจะตรวจจับแค่เฉพาะโลหะ
มีมี โลหะอ่า
เนี่ยมันจะเป็นเสียงอย่างนี้
ใช่นี่
นะครับโทรศัพท์ก็ได้
โทรศัพท์ก็ได้นะเอา
โทรศัพท์
อ่า
พร้อมยังโฟ
พร้อมครับไป
ตอนนั้นเดินมาทางไหนวะ
ผมเดินมาทางนี้แหละ
มาเดินมาทางไหนก่อนดีกว่าร้อนมากครับเด็กๆเร็วๆเดี๋ยวผมจะจับตามไอโฟไปเลยนะทุกคน ยังไม่เจอว่ะเป็นไงโฟเจออะไร
กระดาษทิชชู่อีกแล้ว
เฮ้ย
คลิปที่แล้วที่ผมมากับพี่แมนอะ
เจอไหม
เจอ
เจออะไรวะ
ขี้
รู้ว่าได้กระดาษทิชชู่แบบมีคนเอามาทำอะไรเอามาเช็ดขี้อ๋อนี่ไงทุกคนดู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  เฮ้ย
อย่าไปโดนไม่ต้องไปยุ่งกับหรอกไป
เผื่อมีเผื่อมีไอโฟตรงไหนแบบผิดสังเกตบอกเลยนะเว้ย จะลองจับดู
เฮ้ย
ไอ้ทุกคนตอนนี้ข้างหลังก็มีนัททิวกับน้องไม้นะครับมาร่วมหาสมบัติด้วยเฮ้ยโฟเจออะไรวะ เฮ้ยได้ไหม ขายได้วะหลอดไฟอะ
ไม่ได้
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเผื่อเอากลับเผื่อเอากลับที่บ้านหลอดไฟแตกพอดีตอนนี้คือผมไม่รู้ทางนะโฟอาเซียนเคยมาแล้วโฟอาเซียนก็จะรู้ทางนะทุกคนเกาะเนี้ยมันจะอยู่กลางน้ำทุกคนนะ
โอ้โอ้
เฮ้ย อะไร
มดกัด
มดเต็มเลย มดเต็มเลย
เฮ้ยรีบเดินรีบเดินมดเต็มเลยมดเต็มมดเต็มมดเต็ม
เดินเดิน
โอ้ทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนนะ
โอ้ย
เป็นไงโฟ เนี่ยทุกคนผมตรวจดูก็ไม่เจอเลยเนี่ยไม่มีอะไรดังเลยไม่มีอะไรดังเลยไม่มีอะไรดังเลยเงียบเลยข้างหลังเป็นไงเดินมาได้ไหมครับ
ได้
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย
จีวรประธาน
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 คืออะไรวะทุกคนไอโฟนคืออะไรจีวรพระเหรอ เฮ้ย หรือว่าอาจจะเป็นศพพระที่โดนทำร้ายเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยโฟอู้ตรงนี้ก็จะเป็นบอล
นี่รอยพระมาทุดงเขาปักจีวรทำไม
เออเฮ้ยดูดิทุกคนดู นู่นเลย คือวันนี้ผมจะหาสมบัติให้ได้ไปผมไม่รู้แหละผมดูช่อง โฟร์ อาร์ ซี เอ็น มาแล้วแบบเจอไง โฟร์ อาร์ ซี เอ็น เจอหนึ่งอันไงแต่ว่าผมว่ามันยังมีอยู่ผมว่ามันยังมีอยู่ทุกคนเลยผมต้องมาในวันนี้นะครับ ไหนลองดูตรงนี้ดิ มันต้องอยู่แบบที่รกๆดิ ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นที่นั่งคนว่ะไม่มีอะไรดังดังในเครื่องเลยนะทุกคนนะไม่มีอะไรดังในเครื่องเลยตอนนี้เฮ้ยไม่เงียบจังเลยวะไอโฟเครื่องเสียปะเนี่ย
มันมีอะไรอยู่ในต้นไม้ไหม
อะไรมันจะมีอะไรในต้นไม้เครื่องเสียไหมเนี่ยโฟมึงว่ามันเสียปะวะ
ของปลอม
อ๋อนี่ยังไม่เสียยังดังอยู่ยังดังอยู่
อ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
โอเคโอเค
พร้อม
อันนี้ของปลอมแล้วถอดทิ้งเลยเฮ้ยโฟเฮ้ยโฟตรงนี้ตรงนี้ดังแรงเลยดังแรงไอโฟตรงนี้ดังแรงนาทิว
ของ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย PRATHAN
เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ย
ห้องอะไรวะ
ไอโฟเอามาดิ
รอบมาไม่เห็นนะเนี่ย
โฟเอามาดิอุ้ยเครื่องตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ โห โอ้โหเฮ้ย
บาดหรือเปล่า
ไอโฟเรารวยแล้วเว้ย
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อนก่อนล้างก่อนถือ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 เดี๋ยวไปล้างก่อนข้างในมีอะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ยข้างในมี
อุ้ยทองหรือเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
อุ้ย เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดีกว่าเนาะ
เฮ้ยเปิดเลยกูอยากรู้
เปิดเลยเหรอ
เอออยากรู้มันคืออะไรไงในกล่องเนี้ย
เผื่อมีกระดูกอยู่ข้างในอ่ะ
อันนั้นก็ไม่แน่มา อุ้ยอุ้ยอะไร
อุ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยนึกว่าทองตอนแรก
นึกว่าทอง เฮ้ยดาบอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันคือมีดดาบนาทิว ขายได้ไหมวะ
จะได้นะฮะ
ทุกคนขายได้ไหม
แม่ทิวบอกยี่สิบบาท
เฮ้ยนาทิวโอ้โหประเมินราคาต่ำไป
หนักหรือเปล่า
หนักมีน้ำหนักอ่ะนาทิวลองจับดูมีน้ำหนักนะ เป็นไง
นี่ค่ะ
ลองลองจับดูไหมให้ประเมินราคากี่บาท
หนึ่งล้าน
เฮ้ยหนึ่งล้าน
เฮ้ย เฮ้ยไหนไหน
กี่บาทกี่บาท
สักสอง
สองล้าน
สองร้อย
โอ้ โฟอาจไม่แน่เว้ยไม่แน่อาจมีราคาเป็นแสนได้ของเก่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแล้วเราเอาไปเนี่ยจะมีใครตามเรากลับบ้านปะวะนัททิวกล้าเอากลับบ้านไหมเอาไปให้พ่อแมนถ้ามีอะไรตามกลับบ้านตามบ้านนัททิว
อืม
คิดหนักเลยนัททิวคิดหนักเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาไปเองบอกแล้วมารอบนั้นมึงหาไม่เจอ
ใช่ไม่ได้มาตรงนี้ไง
ใช่ไหม
ใช่
เออมันเป็นที่โล่งๆไงไอโฟก็ไม่คิดว่ามันจะมีใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไงทุกคนไปเดี๋ยวเราไปตามหากันต่อครับทุกคนบอกแล้วว่ากดไลค์คลิปนี้เลยไปทางไหนต่อโฟ
ทางนี้เลย
ขึ้นไปตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ขึ้นไปเลย
ไอคิวเอาใส่ถุงเลย
โอเคนะทิวทิวทิวใส่ถุงใส่ถุง นี่เราเตรียมถุงมาเบลเลอร์นะครับ ไอโฟตรงนั้นมีเหรอวะโฟ
มันน่าจะเป็นที่นั่งเล่นนะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวผมลองดิอันนี้น่าจะเป็นที่นั่งเล่น ของเขานะครับสมัยก่อนที่กำลังเฟื่องฟูตรงนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ มันโดนอันนี้มันโดนเหล็ก
เข้าใจ
เผื่อจะเจอเผื่อจะเจอโอ้ตอนนี้บอกเลยว่าคันมากครับทุกคนที่นี่คันไหมนะทิว
คัน
โอ้โหไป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 เฮ้ย
ต่อ ฮะ
โฟดู
เฮ้ย เฮ้ย PRATHAN
อี เฮ้ยมาฝากถือไว้
เฮ้ย อย่าไปจับนะ PRATHAN
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันน่ากลัวจังเลยอะ
โอ้
มันคืออะไร
ไม่รู้ PRATHAN อย่าไปจับ
มันเป็นอะไร
จับแล้วนี่บ้าเลยนะ
เฮ้ยไม่เชื่อ
อ้าวลองดู
โอ้โห แหละแหละแหละเห็นเราตลกเกินไปละอันนี้เราตลกเกินไปแล้วโฟมันคือหน้ากากอะไรวะ
PRATHAN น่ากลัวอยู่นะดูเถอะตามันหลุนน่ะ
ตามันหล่นเลย
ดูดิเฮ้ยมียันอะไรอ่ะ
เฮ้ย อ่านว่าอะไรวะ เฮ้ยทุกคนใครอ่านออกคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะ
อุ้ย
โฟไหนลองใส่ดิ ผมจะใส่หน้าโฟครับทุกคนตอนนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรเข้ากันเลยอ่ะ
เฮ้ย
หน้าเหมือนคนแก่เลยมันจะมีอะไรไหมเนี่ยมันจะมีมีค่าอะไรไหมเนี่ย
มันมีราคาไหมเนี่ย
มันจะมีราคาไหมอะ
อาจจะเป็นของเก่าก็ได้นะ
จริงเหรอ
ว่าเขาไหว้ครูอะไรวะ
เขาไปให้ร้านโบราณประมูล
อะไรนะ
เอาไปให้ร้านโบราณประมูลราคา
จะเอาไปที่ไหน
อ่า
แต่ว่าเก็บไปก่อน
ใช่เก็บก่อน
แล้วรอบที่แล้วมาเห็นไหมมันอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ย
ไม่เห็นไม่ได้สังเกตสังเกตแต่พื้น
มัน โอ้โหบอกเลยว่ามากับพี่อะ
เฮ้ยทานเจอหลายอย่างแล้วนะ
รวยมีแต่รวยกับรวยทุกคนวันนี้บอกเลยนะทิวนะทิวเอาถุงมาใส่หน่อยแต่นะทิวจะใส่หน้ากากเดินก็ได้นะใส่ไหม
ไม่ได้
ไหนลองใส่นะทิวดูเจ้าแม่เฮ้ยเฮ้ยนะทิวเหมาะนะทิวเหมาะ
เท่เลย
ใส่ไหม
โอเคใส่ไว้ใส่ไว้เผื่อมีราคาครับทุกคน ไม้นำหน้าเลยเหรอไม้เอาเครื่องตรวจมานี่น้อยเอาเครื่องตรวจมาให้พี่เลยบอกเลยว่าวันนี้เรารวยกันแน่ไม้ไม่ต้องห่วงมาอยากได้อะไรบอกพี่
ไม้ ไม้นะคะสมบัติเก่าครับ PRATHAN
อยากได้ทองเหรอเดี๋ยวพี่ขายนี้ไปซื้อให้เลยทองอ่ะ เราก็เดินไปเรื่อยครับทุกคนตอนนี้ โฟทางนั้นมาดูยัง
ยังปะ
ลองไหมมันเป็นป่ารกเลยนะตรงเนี้ย เออเคลียร์ทางเคลียร์ทาง มีหรือเปล่าตรงไหนตรงไหน
มีไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้จบ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยไม่ดังแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เออเอาเถอะเอาเถอะมึงจะเฮ้ยทำไมเร็วเร็วดิโฟ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่เฮ้ยสีใสๆเฮ้ย เฮ้ยจับได้มันกดกระดูกไปปะ
หมดเลยวะ
เฮ้ยกดกระดูกป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
มันคืออะไรเลยขา
ไม่รู้
วู
เลขาระวัง
เฮ้ยมันคือคุย
เลขาระวัง
ระวังอะไรวะ
PRATHAN โกรธ
ว้าย อันนี้มันแจกัน
เฮ้ยไม่ใช่โกรธลืม
อันนี้มันแจกันอะไรวะเนี่ยอะไรวะเล่นอะไรกันวะเนี่ยไม่
ประมูลราคา
มาจะได้ทองแล้ว
ตีให้เลยสองแสน
โอ
โอ้้
สองแสน
สองแสน
พี่แมนดูครับพี่แมนไม่ยอมมากับผมวันนี้บอกเลยว่าหมานจัดนี่ของแท้นะ
นี่นี่
ของแท้นะทิวเราจะรวยกันแล้วเว้ยมา
อ่า
ผมก็ไม่รู้นะว่าที่เอาไปทั้งหมดเนี่ยจะมีอะไรตามไปหาผมที่บ้านหรือเปล่านะครับทุกคน แต่คงไม่มีมั้งโฟ
ใช่น่าจะไม่
มึงเอาอันนั้นไปมีมีอะไรไหม
ไม่มีนะ
จริงเหรอเอองั้น
ใช่เพราะว่าพี่แมนเอาไป
อ้าวต้องไปถามพี่แมน
ใช่
ไปไปกันต่อเว้ยรวยแล้วคุ้มค่าว่ะทุกคนมันคันนะมันมาที่นี่มีแต่แบบแมงอะไรก็ไม่รู้คันไปหมดมีทั้งหญ้ามีทั้งอะไรแต่ว่าผมได้สมบัติตอนนี้สามชิ้นละแต่ไม่รู้ว่าจะมีราคาเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเราเราต้องไปแบบโรงจำนำไหมให้เขาตีราคาอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้อย่างที่ผมบอกเลยทุกคนกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะครับไปถึงเท่าไหร่ก็ได้กดไปเลยไปโฟทางไหนต่อ
ทางไหนดิ
ไม่รู้
มันไปได้ทุกทางเลยนะ
ไปทุกทางเหรออุ้ยทางนั้นมันก็รกนะมันกลัวแบบกลัวพวกงูสัตว์ป่าอะไรเงี้ยสัตว์เลื้อยคลานอย่างเงี้ยทางนี้ไหมลองไหมมีเปล่า
ใช่มันลก
หูใครกินเป๊ปซี่ทิ้งไว้เนี่ย
เฮ้ย
มันเป็นเหล็กอยู่แล้วไม่ต้องห่วงน้องๆเดี๋ยวไปรอพี่ตรงนู้นเลยครับตอนนี้ผมระหว่างเดินไปผมก็จะเอาเนี้ยกวดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับทุกคนเผื่อจะเจออะไร
คอน เฮ้ย
โดนอีกแล้วโดนตกใจอยู่เรื่อยเฮ้ยทางนี้ทำไมมันแบบ วังเวงวังเวงวะพี่ฟูไม่กล้าเข้าไปวะ
เฮ้ย เสียงเหมือนแมวเลยอะ
เสียงนกหรือเปล่าเฮ้ย มือวะ เดี๋ยวลองไปสแกนตรงนี้ดูดีกว่าโล่งๆเนี่ยคือตรงนี้ผมไม่กล้าเข้าไปข้างในนะครับข้างในลึกตรงนั้นนะครับ
รกมาก
มันรกมากครับทุกคนดูดิแบบมองไม่เห็นทางเลยอะเดี๋ยวผมขอสแกนตรงนี้ดูก่อน เออเออเอออุ้ยพัน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปโฟทางไหนดีย้อนกลับดีกว่า
เราลงไปข้างล่างดีกว่า
เออไปข้างล่างไปข้างล่าง
โอ้ยทานหลอดไฟอีกแล้ว
เฮ้ยเจอหลอดไฟเยอะจังวะสองอันแล้วนะนี่แต่ว่ามันไม่มีราคาไม่อยากเอาไปอะไหนลงทางไหนโฟมันเป็นเหวปะเนี่ย ระวังตกเหวนะเว้ยไปครับ โอ้ ทางลำบากมากเลยโฟเฮ้ยลื่นลื่นลื่น
เฮ้ย มานี่มานี่มานี่
อะไรอะไร
แมงอะไรวะเดี๋ยวดูดูดู
เฮ้ยมันคือตัวอะไรวะมันตอดมาไว้โฟอุ้ย
แมงเต่าทองสีเขียว
เฮ้ยแมงโคตรสวย อุ้ยไปเร็วไปเร็ว นี่นะ เฮ้ย
เฮ้ย แมงอะไรวะไม่เคยเห็นเลยนะ
เออโคตรแปลกในป่านี้มีแต่ความแปลกผมบอกเลยทุกคน เฮ้ยโฟมาทางนี้ เฮ้ยโฟมันคืออะไรอ่ะอ๋อรู้ละรู้ละรู้ละ
แม่มด อะไร
ฟังก่อนเลย
คืออะไร
นี่ถือกล้องนี่ นี่ไงมึงเคยดูปะ
ไป เฮ้ยเฮ้ยประธานลอยได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลองใหม่ลองใหม่
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่กดแค่นี้นี่
เฮ้ย
แต่ไม่อยากกดเยอะเดี๋ยวมันลอยไปสูงไงกลัวต้ก
โอ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
เฮ้ยโฟโฟอุ้ยเฮ้ยพอพอพอ
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเกือบหงายหลังอ่ะโอ้โหพอพอ
พอพอพอ โอ้ยทิ้งเลยทิ้งเลยอันตรายอย่าเล่นอย่าเล่นตอนนี้ผมระหว่างเดินก็สแกนไปเรื่อยครับทุกคน
แต่เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรวิ่งวิ่งตรงนู้นไปนะ
ใช่เหรอ
วิ่งไปข้างหน้าแล้วไม้เนาะ
ใช่ไหม
ใช่วิ่งผ่านฟึบไปเลยอะ
เฮ้ย
อ๋อ
หมอเซฟ
อ๋อหมอเสมมึงดูหนังธี่หยดเกินไปปะเนี่ยเอามาถ่ายให้ก่อนโอ้ยคือตอนนี้ร้อนมาก
เออหมอเสียม
เฮ้ยเมื่อกี้เจอจริงๆนะ
เจอตรงไหน
คืออะไร
ไปข้างหน้าที่มีตรงนู้น
มา เดี๋ยวหาตรงนี้ก่อน
โอ้ยน้ำโอ้โห
อ้อโอ้โห อันตราย โอ้เราจะได้แค่นี้จริงเหรอวะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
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 เนี่ยมึงเห็นได้ไง ผมโผล่มาเป็นแท่งนี้เลย ดู เฮ้ย
อะไรวะ
คุณคุณนะ
ดาบเลย
นั่นไง นั่นไง
ชัดเลย
เฮ้ยคาตานะโอ้ โห ทุกคนดูหุย
มีของจริงด้วยประธาน
ของจริงอะดิ
ดูดิดูดูดูตรงคมมันดิ
เนี่ย ทุกคนดูดิมันเป็นแบบเนี่ยตรวจจับได้เลยนะเนี่ย หุยทุกคนมันตั้งแต่สมัยไหนไว้โฟมว่ามึงรู้ไหม
น่าจะสมัยก่อน
เออกูว่าสมัยก่อนนั่นแหละตอบง่ายมากเลยมึงเนี่ยก่อนออกนะคือบอกตรงว่าผมจะออกอยู่แล้วแต่ลองส่องแถวนี้ดูไงชิ้นนี้เฮ้ยไม้นักตีราคากี่บาท
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
โอ้หนึ่งแสน
เฮ้ยนัททิว
เท่าไหร่
ร้อยล้าน
โอ้
เฮ้ย ร้อยล้านเลยเหรอวะเลขา
อันนี้เลยค่ะไม่รู้แต่ว่าเห็นเขาแบบโบราณโบราณที่เขาประมูลกันอะประมาณพันล้านได้เลยนะ
โอ้พันล้าน
จริงแต่เมื่อกี้เราเดินหาเนาะมันนั่นอยู่ไม่มีอะไรเลยไม่เจอ
ใช่เออหรือว่าที่นี่เขาอยากให้ผมแบบได้สมบัติไปนะคือตอนฟูอาเซียนมาก็ได้แค่อย่างเดียวคือเนี้ยมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเราทำไมรอบที่แล้วไม่ได้สังเกตเหรอวะ
ก็สังเกตนะแต่ไม่เห็นน่ะ
โอ้นี่
ประธานแต่ว่าประธานเจอเยอะอะไม่ดีนะเว้ย
ก็เราก็ไปขาย
คนเราอะไม่ได้ไม่ได้ให้อะไรอย่างเดียวนะมึงมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะเว้ย เฮ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า มีข้อแลกเปลี่ยนเขาให้มึงเขามีข้อแลกเปลี่ยนนะเว้ย
เอ้า
ประธานอย่าลืมนะ
เอ้า เฮ้ย ล้านหนึ่งเลยนะเว้ยหนีไปไหนกันนะ
ของอยู่นี่หมดแล้วนี่
แต่อันนี้มันล้านหนึ่งไง
แต่นี่พันล้านเลยนะรวมกันน่ะ
เฮ้ย แล้วหนีผมไปหมดเลยอะไรคือข้อแลกเปลี่ยนคืออะไรไม่ให้ฟรีข้อแลกเปลี่ยนเลขาพูดอะไรวะทุกคนเนี่ยผมได้มีดดาบมาเป็นหนึ่งผมตั้งกล้องให้ดูดู เนี่ย มีดดาบของแท้ จ้า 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 จ้าเนี่ยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย เหี้ยของทิ้งผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
นั่นบอกแล้วไอ้โฟกูบอกแล้ว
นั่น ดีนะเราออกมาก่อน
เขาให้เขามีข้อแลกเปลี่ยนไม่มีอะไรได้มันฟรีๆเว้ย
มันคืออะไรข้อแลกเปลี่ยนมันคืออะไร
วีนี่กูไม่เอากูไม่ยุ่งแล้ว
เอ้า
เอาไปเลย อาจจะชอบคนเดียวเลยเด้อ
เฮ้ยเราไปคืนไหมโฟ
ไม่ออกมาแล้ว
เราต้องไปขายเนาะ เหมือนจะต้องเสี่ยงแลกกับชีวิตเลยนะเว้ย
หรือจะเอาไปเก็บ
เก็บกูก็ไม่มีเงินใช้ดิอย่างนี้แหละผมเอาไปจะเป็นอะไรก็ช่างมันผมเอาไปแค่นี้แหละบอกเลยไปโฟเว้ยกลับ
ไป